บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบเก้าเดือนมิถุนายนในหัวข้อเรื่อง ไม่กำพร้าพ่ออีกต่อไป และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏใน พระธรรมสดุดี บทที่หกสิบแปด ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบนะครับ พระธรรมสดุดีบทที่หกสิบแปด ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบ ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ขอพระเจ้าทรงลุกขึ้นให้ศัตรูของข้าพระองค์กระจายไป ให้บรรดาผู้ที่เกลียดชังพระองค์หนีไปต่อเบื้องพระพักตร์พระองค์ ควันถูกขับไปฉันใด ก็ขอทรงไล่เขาไปฉันนั้น ขี้ผึ้งละลายต่อหน้าไฟฉันใด ก็ขอให้คนอธรรมพินาศต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้าฉันนั้น แต่ขอให้คนชอบธรรมชื่นบาน ให้เขาเต้นโลดต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้าให้เขาลิงโลดด้วยความชื่นบาน จงร้องเพลงถวายพระเจ้าจงร้องเพลงสรรเสริญพระนามของพระองค์จงยกย่องพระองค์ผู้ทรงเมฆเป็นพาหนะ พระนามของพระองค์คือพระเยโฮวาห์ จงลิงโลดต่อเบื้องพระพักตร์พระองค์ พระเจ้าในที่ประทับบริสุทธิ์ของพระองค์ ทรงเป็นพระบิดาของคนกำพร้า และทรงเป็นผู้ป้องกันหญิงม่าย พระเจ้าทรงให้คนเปลี่ยวเปล่าอาศัยอยู่ตามบ้านเรือน พระองค์ทรงนำเชลยออกมาถึงความรุ่งโรจน์ แต่คนมักกบฏอาศัยในแผ่นดินที่แตกระแหง ข้าแต่พระเจ้า เมื่อพระองค์เสด็จนำหน้าประชากรของพระองค์ เมื่อพระองค์เสด็จไปตามถิ่นทุรกันดาร แผ่นดินโลกก็หวั่นไหว ท้องฟ้าก็เทฝนลงมา ต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้า ภูเขาซินายโน้มสั่นสะเทือน ต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้า คือพระเจ้าของอิสราเอล ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเทฝนอุดมลง เมื่อมรดกของพระองค์อ่อนโหย พระองค์ทรงฟื้นขึ้นใหม่ ประชากรของพระองค์ ก็มาอาศัยในนั้น ข้าแต่พระเจ้า โดยความดีของพระองค์ พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้แก่คนขัดสน คุณผู้ฟังครับ กายไบรอัน เป็นคนโสดแล้วก็ยังไม่มีลูก เมื่อเขาทำงานในแผนกสวัสดิการเด็กของนครนิวยอร์ก ในแต่ละวันเขาพบว่า มีความต้องการพ่อแม่บุญธรรมสูงมาก เขาจึงตัดสินใจทำบางอย่าง เป็นเวลากว่าสิบปีนะครับที่ไบรอันอุปการะเด็กมากกว่าห้าสิบคน เขาเคยดูแลเด็กเก้าคนในเวลาเดียวกัน ไบรอันอธิบายว่า ทุกๆครั้งที่ผมได้หันไปมอง ผมเห็นเด็กที่ต้องการที่พัก ถ้าคุณมีที่ว่างในบ้านและในหัวใจของคุณ คุณจะรับเลี้ยงพวกเขาโดยไม่ต้องคิดอะไรเลย คุณผู้ฟังครับ เด็กในอุปการะที่โตขึ้นและออกไปใช้ชีวิตของตนเอง จะยังมีกุญแจเข้าอพาร์ตเมนต์ของไบรอัน และมักจะกลับมาในวันอาทิตย์เพื่อมากินอาหารเที่ยงกับพ่อ ไบรอันสำแดงความรักของพ่อให้แก่คนจำนวนมากมาย คุณผู้ฟังครับ พระวจนะของพระเจ้าบอกกับเราว่าพระองค์ทรงติดตามทุกคนที่ถูกลืมหรือถูกทอดทิ้ง ถึงแม้ว่าผู้เชื่อบางคนจะพบว่าชีวิตของตนขาดแคลนและก็เปราะบาง แต่พระเจ้าสัญญาว่าจะอยู่กับพวกเขา พระเจ้ายังทรงเป็นพระบิดาของคนกำพร้า นะครับหากเราอยู่ตัวคนเดียว ไม่ว่าจะเป็นเพราะการถูกละเลยหรือว่าโศกนาฏกรรม พระเจ้าทรงอยู่และก็เอื้อมพระหัตถ์มาหาเราเสมอ ดึงเราเข้าใกล้และประทานความหวังให้แก่เรา และแท้จริงแล้ว พระเจ้าทรงให้คนเปลี่ยวเปล่าอาศัยอยู่ตามบ้านเรือน ในพระเยซูผู้เชื่อคนอื่นๆคือครอบครัวฝ่ายวิญญาณของเรา คุณผู้ฟังครับ ไม่ว่าความท้าทายเกี่ยวกับครอบครัวของเราจะเป็นเรื่องใด การแยกอยู่ตัวคนเดียวการถูกทอดทิ้งหรือความสัมพันธ์ที่ผิดปกติ เรารู้ได้ว่าเราเป็นที่รักเมื่อมีพระเจ้าเราจะไม่กำพร้าพ่ออีกต่อไป คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่าการมีพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ผู้ทรงรักและไม่มีวันทอดทิ้งคุณ มีความหมายต่อคุณอย่างไร และพระเจ้าทรงตอบสนองความต้องการในส่วนลึกที่สุดของคุณอย่างไร และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์เจ้าค่ะ ข้าพระองค์ทั้งหลายต้องการพ่อที่ดี พ่อที่แท้จริง ผู้ที่ไม่มีวันที่จะทอดทิ้งข้าพระองค์ทั้งหลายไป ขอบพระคุณพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะข้าพระองค์ทั้งหลายได้เชื่อและวางใจว่าพระองค์ทรงเป็นพ่อเช่นนี้ ให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายจึงอธิษฐานและกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใด มีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังทีมงานของเรา ผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตร จากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันผมสันทัดพร้อมทีมงานถือโอกาสลากันไปก่อนพบกันใหม่กับรายการในวันต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
พระบิดาที่รัก นับตั้งแต่วันนั้น วันที่ลูกเจอวันที่ลูกเกิดขึ้นมาใหม่ ลูกก็ได้ความรัก ที่ไม่สมควรได้รับ มันช่างยิ่งใหญ่เกินถ้อยคำใด อธิบายได้ โอ้ จากวันนั้นมา ก็ได้พบว่าชีวิตลูกเปลี่ยนไปแม้จะเรื่องราวปวดร้าวเสียใจ ลูกก็ยังมีหวังและทนไว้เพราะมีพระองค์ ใกล้ๆโลกที่เคยมืดมนจนท้อใจก็เกิดแสงสว่างภายในทำให้ลูกเห็นทางข้างหน้า จึงอยากจะขอขอบคุณพระบิดา ที่ทรงตามหาลูกจนเจอ พระบิดาที่รัก แม้กระทั่งวันนี้ ยิ่งนึกทุกที ยิ่งคิดทุกที ยิ่งซาบซึ้งใจ จากที่ไม่เชื่อในรัก ไม่คิดแม้แต่ยอมรับ แต่พระองค์กลับเราจนลุกปรับด้วยรักที่มีให้ โอ้ จากวันนั้นมา ก็ได้พบว่าชีวิตลูกเปลี่ยนไปแม้จะเรื่องราวปวดร้าวเสียใจ ลูกก็ยังมีหวังและทนไว้เพราะมีพระองค์ ใกล้ๆโลกที่เคยมืดมนจนท้อใจก็เกิดแสงสว่างภายในทำให้ลูกเห็นทางข้างหน้า จึงอยากจะขอขอบคุณพระบิดา ที่ทรงตามหาลูกจนเจอ จึงอยากจะขอขอบคุณพระบิดา ที่ทรงตามหาลูกจนเจอ